คุณผู้ชมครับกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ในขณะนี้นะครับหลังเกิดเหตุเครื่องบินฝึกหัดตกกลางทะเลในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับซึ่งหลังจากเกิดเหตุขัดข้องกลางอากาศระหว่างฝึกบินโดยเครื่องบินฝึกซ้อมของสถาบันการบินแห่งหนึ่งได้มีการร่อนลงฉุกเฉินใกล้ชายฝั่งก่อนจะจมหายลงในทะเลเจ้าหน้าที่นะครับกำลังเร่งค้นหาผู้ประสบเหตุและสอบสวนสาเหตุที่เกิดขึ้นสำหรับเครื่องบินที่เกิดเหตุนะครับเป็นรุ่น ดี เอช ซี หก สี่ร้อย Twin Otter ซึ่งเพิ่งรับเข้าประจำการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากการรายงานเบื้องต้นนะครับมีผู้โดยสารทั้งหมด หก รายโดยมีผู้เสียชีวิต ห้า รายและบาดเจ็บ หนึ่ง รายด้านพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มีการสั่งการให้เร่งช่วยเหลือและดูแลผู้ประสบเหตุโดยด่วนขณะเดียวกันนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะครับมีผู้รอดชีวิตหนึ่งรายนั่นก็คือร้อยตำรวจเอกจตุรงค์วัฒนไพศาลนักบินที่รอดชีวิตนะครับซึ่งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหัวหินล่าสุดครับมีอาการกระดูกใบหน้าหักเจาะปอดใส่ท่อระบายของเสียออกจากทรวงอกไม่พบว่าได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองแต่อย่างใดล่าสุดได้ประสานกับทางโรงพยาบาลตำรวจหากมีการเคลื่อนย้ายไปรักษายืนยันดูแลรักษาอย่างเต็มที่และแน่นอนเลยครับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้หลายคนเนี่ยหันกลับมาย้อนทบทวนคำทำนายของหมอปลายอีกครั้งหนึ่งและตั้งคำถามถึงความแม่นยำของคำเตือนที่เกิดขึ้นก่อนเกิดเหตุการณ์เพียงไม่กี่วันหมอปลายพรายกระซิบครับนักพยากรณ์ชื่อดังของเมืองไทยได้ออกมาเตือนผ่านรายการเผือกร้อนตอนบ่ายทางช่อง YouTube ชื่อดังว่าหลังสงกรานต์จะมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเครื่องบินอาจเป็นเรื่องเครื่องขัดข้องต้องลงจอดฉุกเฉินหรืออาจเป็นเครื่องฝึกหัดระวังเรื่องบนฟ้าไว้ให้ดีคำทำนายดังกล่าวครับทำให้หลายคนเนี่ยหันกลับมาทบทวนหลังเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงอย่างน่าประหลาดใจและยิ่งตอกย้ำภาพลักษณ์แม่นจนขนลุกของหมอปลายอีกครั้งนอกจากนี้ครับในรายการเนี่ยหมอปลายยังฝากคำเตือนสำคัญอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างความตื่นตัวไม่น้อยนั่นก็คือการให้จับตาภูเขาไฟ ที่เคยสงบมานานแล้วในพื้นที่ภาคอีสานอาจเริ่มแสดงอาการตื่นตัวในช่วงเวลาไม่ไกลจากนี้
ท่านยมบอกว่าแถบอีสานมีภูเขาไฟที่มันดับไปแล้ว มันกำลังจะตื่นอีก แวบมาเนี่ยคือคือบนฟ้าเครื่องยนต์มีปัญหา เครื่องขัดข้องต้องจอดกระทันหัน
แน่นอนเลยครับว่าคำทำนายนี้มันสร้างความสนใจในหมู่นักวิชาการแล้วก็ในโลกออนไลน์เป็นอย่างมากซึ่งถ้าหากเราไปดูข้อมูลภูเขาไฟที่อยู่ในพื้นที่ภาคอีสานก็จะพบว่ามีหลายสถานที่ซึ่งประกอบไปด้วยหนึ่งภูเขากระโดงครับจังหวัดบุรีรัมย์สถานะปัจจุบันคือดับสนิทแล้วตั้งอยู่ในวนอุทยานเขากระโดงลาวาเก่าแข็งตัวกลายเป็นหินบะซอลต์ให้เห็นได้ชัดนักธรณีวิทยาระบุว่าเคยประทุเมื่อประมาณ เจ็ดแสน ปีที่แล้วมีปล่องภูเขาไฟให้เห็นชัดจากภาพถ่ายดาวเทียม สองครับภูเขาไฟพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์สถานะปัจจุบันคือดับสนิทแล้วปราสาทหินพนมรุ้งสร้างอยู่บนปากปล่องภูเขาไฟเก่าอายุการประทุของภูเขาไฟนี้นะครับประมาณ เก้าแสน ปีปัจจุบันไม่มีพลังงานใต้ดินหรือไอร้อนหลงเหลือสามครับภูเขาไฟบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับสถานะดับแล้วแต่มีแร่ธาตุภูเขาไฟกระจายเคยเป็นแหล่งกำเนิดลาวาและแร่โกเมนพลอยแดงยังพบหินลาวาที่หลงเหลือในพื้นที่หลายจุดคนในพื้นที่บางส่วนยังเชื่อว่าภูเขานี้มีพลังเร้นลับสี่ครับภูอังคารจังหวัดศรีสะเกษสถานะคือดับสนิทแล้วเคยเป็นภูเขาไฟประทุเมื่อกว่าหนึ่งล้านปีก่อนพื้นที่รอบๆมีแร่ธาตุสูงดินดีมากนักวิทยาศาสตร์พบว่าดินภูเขาไฟจากภูอังคารกระจายไกลหลายร้อยกิโลเมตรห้าครับภูเขาไฟเขาโพเขาอังคารและเขาพระอังคารจังหวัดสุรินทร์สถานะกลุ่มภูเขาไฟเก่าดับสนิทอยู่ในแนวภูเขาไฟเดียวกันกับภูอังคารปัจจุบันกลายเป็นพื้นที่ป่าและสวนของชาวบ้านไม่มีความร้อนใต้ผิวหรือไอน้ำให้พบแล้วอย่างไรก็ตามครับแม้ภูเขาไฟเหล่านี้จะดับสนิทมานานแล้วก็ตามถึงแสนปีล้านปีแต่กรมทรัพยากรธรณีเคยออกประกาศเตือนในเชิงวิชาการว่าพื้นที่ที่เคยมีภูเขาไฟควรได้รับการเฝ้าระวังทางธรณีวิทยาแม้ความเสี่ยงต่ำก็ตามโดยเฉพาะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงของไอร้อนน้ำพุร้อนหรือแผ่นดินไหวผิดปกติใกล้พื้นที่เหล่านั้นเอาเป็นว่านะครับก็เป็นเพียงคำทำนายที่บางคนเนี่ยบางกลุ่มอาจจะมองว่าไม่มีสาระอะไรไม่มีประโยชน์อะไรทายถูกแล้วยังไงต่อช่วยอะไรใครได้แต่บางกลุ่มครับก็มองว่าการทำนายก็ไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรดีซะอีกเพื่อจะได้เฝ้าระวังเอาไว้ซึ่งก็ต้องติดตามว่าหลังจากนี้จะมีใครกลุ่มไหนออกมาด่าหมอดูหมอปลายหรือไม่แล้วจะคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรรอติดตามครับ